อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากมีน้องๆนะครับ อยากจะให้พี่แนะนำแนวทางการปั้นตัวไดโนเสาร์ในสวนเนาะแล้วก็แนวทางอื่นๆนะครับ อย่างเช่นฟาร์มเงินเขียวฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวพี่ก็จะลองแนะนำดูนะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ ขออภัยไว้ก่อนเลยละกันนะครับสำหรับที่พี่แนะนำก็จะเป็นแนวทางที่พี่เล่นเนาะโอเคเมื่อเริ่มเกมนะครับ เราก็จะได้ไดโนเสาร์มาตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เลย เจ้า ไทรเซราทอป Gen หนึ่งนะครับ หรือเจ้าสามเขา Gen หนึ่งนะ ก็แนะนำว่าให้ปั้นเลเวล สี่สิบ ได้เลยนะครับ ต้องใช้ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ในการปั้นเลเวล สี่สิบ ก็แนะนำให้ปั้นได้เลย เป็นตัวระดับ common นะ ตัวระดับ common ตัวที่สองที่แนะนำให้ปั้นนะครับ ก็คือเจ้าอลังกา นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ปั้นนะว่าให้เป็นเลเวล สี่สิบ เลย ตัวที่สามเป็นตัวกินเนื้อ ก็เจ้ามาจังกาซอรัสนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ก็ปั้นให้เลเวล max ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ปั้นง่ายอยู่ใช้ ดี เอ็น เอ ม่วงไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวต่อไประดับ common พี่แนะนำนะ ก็เจ้าตัวนี้เลยเจ้าดิปโปคาลัสนะครับ เป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นตัวระดับ common นะ ก็ปั้นง่ายอยู่สำหรับเจ้าตัวนี้ โอเค เราไปดูเจ้า มาจังกาดีกว่าว่าทำไมถึงจะต้องปั้นนะครับสำหรับเจ้ามาจังกานะก็จะไปไฮบริดกับเจ้าอลังกา ก็จะออกกายมาเป็นเจ้าอลังกาซอรัสนะครับนี่ สำหรับเจ้าอลังกาซอรัสก็จะเป็นตัวไฮบริดระดับ common นะซึ่งปั้นง่าย แล้วก็เก่งพอสมควรนะครับ เอาเจ้าอลังกา นี่เลยนะครับสำหรับเจ้าอลังกานี้ก็เป็นตัวที่ปั้นง่ายนะ เป็นตัวไฮบริดที่ปั้นง่ายอยู่โอเค ปั้นได้ไม่ยาก น้องๆน่าจะมีไว้ประดับสวนนะ ความเก่งกาจของเขาก็พอใช้ได้นะ โอเค ต่อไปเรามาถึงระดับ rare แล้วนะ เมื่อกี้ระดับ common ระดับ rare ตัวแรกที่จะแนะนำเลยก็คือเจ้า นี่เลย เจ้าอิลิเตเตอร์ นะสำหรับเจ้าอิลิเตเตอร์มีดียังไงนะครับ มันสามารถที่จะไปไฮบริดกับเจ้า ดิปโปคาลัสที่พี่ บอกไปตั้งแต่ตอนแรกที่ให้ปั้นนะ นี่ก็คือเจ้าดิปโปคาลัสนะครับไฮบริดกันออกมาก็จะกลายมาเป็นเจ้าดิปโปเตเตอร์นะครับ ก็เป็นตัวครึ่งบกครึ่งน้ำที่เก่งใช้ได้เลย เราไปดูเจ้าดิปโปเตเตอร์ ดิปโปเตเตอร์อยู่ไหน ไม่ใช่นะ อ่า ไม่ใช่ อ่านี่ไง เจ้าดิปโปเตเตอร์นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีตัวคำว่าไฮบริดสีแดงๆอยู่ตรงขวานะ มันก็จะสามารถที่จะไป super hybrid หรือไฮบริดแดงได้ ออกมากลายเป็นเจ้าดิปโปซูคัสนะครับ เป็นตัวที่พี่ใช้อยู่ประจำนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเจ้าดิปโปซูคัสอ่า อ่ะ อยู่นี่ สำหรับเจ้าดิปโปซูคัสนะ น้องๆก็จะเห็นว่าพี่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ตัวนี้ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้เลย แล้วก็ปั้นค่อนข้างจะง่ายด้วยนะครับ ใช้ ดี เอ็น เอ แดงไม่มาก ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำให้ปั้นก็คือเจ้าคาโน่นะ ตัวระดับ rare นี่ก็คือเจ้าคาโน่นะครับ มันก็จะต้องไปปั้นกับเจ้าไพโลแรปเตอร์ด้วยนะครับ ตัวระดับ rare เช่นกันนะ ไฮบริดกันออกมาก็จะกลายเป็นเจ้าคาโน่แรปเตอร์นะครับสำหรับเจ้าคาโน่แรปเตอร์เป็นตัวไฮบริดระดับ rare นะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเจ้าคาโน่แรปเตอร์กันละกันนะ เจ้าคาโน่ไฮบริด อ่ะ นี่ไง โอเค ก็จะเช่นเดียวกัน มันสามารถที่จะไป super hybrid ได้นะครับ ก็ออกมากลายเป็นเจ้าดีเมโทคานัส ซึ่งตัวนี้พี่ก็ใช้อยู่เป็นประจำเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะต้องใช้ ดี เอ็น เอ แดงของเขาในการปั้นเนาะ ต่อไปเราไปดู เราไปดูนกมั่งดีกว่า ที่แนะนำจะให้ปั้นนะครับ ก็คือเจ้านกทาเปนี่เลย นกทาเปนี่ตัวระดับ rare นะ ก็ควรจะปั้นไว้สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะไปไฮบริดกับเจ้าโมโนโลโปซอรัสนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เป็นตัวระดับ rare ของตัวกินเนื้อเหมือนกันนะ ก็จะออกกายมาเป็นนกทาเปตัวไฮบริดเนาะ นกทาเป อ่า อยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่นะ นกทาเปพี่วางไว้ตรงไหน ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะ อ่า เจ้านกทาเปไฮบริดน่าจะตัวนี้โอเค ใช่เลยนะครับ นี่ก็คือเจ้านกไฮบริดของเจ้าทาเปกับเจ้าโมโนนะ ก็จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ไฮบริดแดงอยู่ข้างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นตัวระดับ super hybrid ได้เนาะ โอเค สำหรับตัว super hybrid ก็เป็นนกทาเปร่างแดงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูเจ้านกทาเปร่างแดงกันเลยดีกว่า พี่ก็ใช้อยู่เป็นประจำ เป็นตัวที่เก่งสายนกเลยนะ เจ้าตัวนี้ พี่ก็ใช้อยู่เป็นประจำน้องๆก็น่าจะเห็นพี่ใช้อยู่บ่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวกินพืชมั่งดีกว่า ตัวกินพืช เริ่มต้นจากเจ้าสามเขานะ เจ้าไทรเซราทอปเจนหนึ่งเนี่ยแหละนะ มันก็จะไปไฮบริดกับเจ้าสเตโกซอรัสนะครับ ซึ่งเป็นตัวระดับ super rare ขึ้นมาแล้วนะ เป็นตัวระดับสีเงินนะครับ ออกมาก็จะกลายเป็นเจ้าสเตโกเซราทอปนะครับ ก็เป็นตัวที่แข็งแกร่งในตัวไฮบริดระดับ super rare เหมือนกันนะ ตัวเจ้าสเตโกเซราทอป พี่ไปวางไว้ไหน เดี๋ยวขอเวลาหาแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ อ่า น่าจะตัวนี้ โอเค นี่ก็คือเจ้าสเตโกเซราทอปนะครับ ก็มีเขาแล้วก็มีแผงหลังเหมือนเจ้าสเตโกเลยนะ ไฮบริดแดงได้นะครับ ออกมาเป็นเจ้าโมโนที่พี่ใช้อยู่เป็นประจำเลยนะ เจ้าตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวกินพืชที่เก่งใช้ได้เลย เดี๋ยวพี่พาไปดูเจ้าโมโนร่างแดงเนาะ เจ้าโมโน โอเค นี่นะครับ นี่ก็คือเจ้าโมโนที่พี่ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย นี่เป็นร่างเลเวลสิบ แล้วพี่ก็มีร่างเลเวลยี่สิบอยู่ข้างๆด้วยนะครับ เก่งใช้ได้ ทั้งเลือดเยอะแล้วก็โจมตีแรงด้วยนะครับ สำหรับเจ้า ตัวต่อไปที่แนะนำนะ เริ่มต้นจากเจ้าสไปโนซอรัส Gen หนึ่ง สำหรับเจ้าสไปโนซอรัส Gen หนึ่งนี่ก็สามารถที่จะไปไฮบริดกับเจ้ายูท่าแรปเตอร์ซึ่งเป็นตัวระดับ common นะครับ อันนี้ก็ใช้ ดี เอ็น เอ ม่วงในการซื้อไม่มาก เมื่อไฮบริดกันออกมาแล้วนะ ก็จะกลายเป็นเจ้าสไปโนแรปเตอร์นะ ซึ่งณตอนนี้พี่ว่าสไปโนแรปเตอร์พี่ไม่มีอยู่ในสวนนะ ยังไม่ได้ปั้นใหม่เลย โอเค สำหรับเจ้าสไปโนแรปเตอร์เนี่ย ไปไฮบริดแดง มันก็จะออกมาเป็นเจ้าสไปโนทาซูคัส นี่ตัวนี้ พี่ใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็ใช้บ่อยมากเลยนะ เจ้าตัวนี้ แนะนำให้ปั้นเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทั้งเลือดและพลังโจมตีสูงอยู่ เมื่อน้องปั้นกันได้พอสมควรแล้วนะ แล้ว ช่วงนั้นพี่ว่าน้องน่าจะมีเจ้าทีเล็กแล้วแหละ ทีเล็ก อยู่ไหน โอเค นี่ก็คือเจ้าทีเล็ก Gen หนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะไฮบริดกับเจ้า แรปเตอร์ Gen หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็จะออกมากลายเป็นเจ้าอินโดมินัสเล็ก Gen หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาเจ้าอินโดมินัสเล็ก Gen หนึ่งที่พี่มีอยู่ อินโดมินัสเล็ก ก็ถือว่าเป็นตัวไฮบริดที่เก่งเลย แล้วมันก็สามารถที่จะไป super hybrid หรือไฮบริดแดงได้นะ ออกมากลายเป็นเจ้าอินโดแรปเตอร์นะครับ โอเค สำหรับ T-Rex Gen สอง กับ Raptor Gen สอง เนี่ยก็จะไฮบริดกันออกมาเป็น Indominus Rex Gen สอง นะ แล้วก็เวลา Super Hybrid หรือไฮบริดแดงเนี่ยก็จะออกมากลายเป็นเจ้า Indoraptor Gen สอง เช่นเดียวกันนะ แต่พี่ก็ขอแนะนำว่าให้ปั้นเป็น gen เดียวเลยดีกว่านะ gen เดียวไปก่อน ว่างๆค่อยมาปั้นอีก gen หนึ่ง สำหรับเจ้าตัวนี้นะ เจ้ากิก้าไคโลนะครับ เอ่อ เป็นตัวกินพืช แต่พี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ถ้าน้องๆสนใจก็แล้วแต่น้องได้เลยนะ เจ้าตัวนี้ โอเค ในการแนวทางในการปั้นตัวก็จะประมาณนี้นะ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง เรื่องอะไรต่อดีอะ อ่า ดี เอ็น เอ แดงหาได้จากไหน โอเค ดี เอ็น เอ แดงก็หาได้จากการดูวิดีโอดูโฆษณานะครับ นี่ก็หาได้ตามนี้เลย เมื่อดูโฆษณาครบหนึ่งครั้งก็จะได้มา ห้า ดี เอ็น เอ แดงนะครับ ในช่วงนี้มีบางช่วงให้มาดูทีหนึ่งได้มา สามสิบ ดี เอ็น เอ แดงด้วยนะ แต่ช่วงเนี้ยได้มาดูครั้งละ ห้า ดี เอ็น เอ แดง ว่างๆก็เข้ามาดู นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ว่า ดี เอ็น เอ แดงของเจ้าแรปเตอร์เนี่ย สามารถที่จะหาเจ้า Indoraptor Gen หนึ่ง Gen สอง ได้เนาะ สำหรับ ดี เอ็น เอ แดงของเจ้าโมโน ก็จะออกกลายมาเป็นเจ้าโมโนตัวแดงนะครับ โอเค นี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆในการหา ดี เอ็น เอ แดง ที่พี่ใช้อยู่เป็นประจำ ดี เอ็น เอ แดงหาได้จากไหนอีก หาได้จากการตีแพ็ครายวัน มันก็จะครบตามภารกิจแล้วก็จะได้ ดี เอ็น เอ แดงพวกนี้ สามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะเอา ดี เอ็น เอ แดงของตัวไหน ซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่ก็งมโข่งอยู่ตั้งนานเนาะ ก็มีน้องเข้ามาแนะนำก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ที่พี่ใช้ประจำก็สองตัวนี้กำลังปั้นอยู่นะ โอเค ดี เอ็น เอ แดงสามารถที่จะหาได้จากการเล่นเกมมินิเกมโค้ดสิบเก้าที่ไดโนเสาร์หนีด้วยนะครับ ก็น้องๆก็เข้ามาจับไดโนเสาร์ที่กำลังจะหนีจากสวนไปด้วยละกันนะครับ โอเค ดี เอ็น เอ แดงหาได้จากการตีแพ็ค ดี เอ็น เอ แดงนะครับ แพ็ค ดี เอ็น เอ แดงนี่ก็จะเข้ามาในวันศุกร์ ก็จะได้ ดี เอ็น เอ แดงประมาณนี้เลยนะครับ แต่ได้เป็นแบบสุ่มเนาะ ก็จะได้อยู่สี่ใบ ได้แบบสุ่มมาสี่ใบ แพ็ค ดี เอ็น เอ แดงนี้พี่ก็จะตีอยู่ทุกอาทิตย์นะครับ ทุกครั้งพยายามไม่ให้พลาดเนาะ เพราะหาค่อนข้างจะยากอยู่ หากน้องๆมีเวลาเนี่ยก็คือควรจะหา ดี เอ็น เอ แดงสะสมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการสะสมพอสมควร ถ้าตัวเราไฮบริดเลเวล max แล้วจะมาเปลี่ยนตอนหลังเนี่ยต้องมาคอยนั่งสะสมตอนนั้นมันก็จะเสียเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูที่ท่าเรือกันดีกว่าว่า มันก็จะมีการให้แลกของนะที่ท่าเรือ ท่าเรือนี่น่าจะเปิดอยู่ที่ตอนเลเวลหกสิบป่ะจำไม่ได้นะ มันก็จะมีทรัพยากรทั้งอาหารทั้ง ดี เอ็น เอ ม่วงให้แลกเนาะ แต่ส่วนใหญ่ที่พี่จะเอามาแลกก็คือสิ่งปลูกสร้างเอามาแลกนะครับ มีเหรียญด้วย เนาะก็แล้วแต่จังหวะที่มันจะหมุนวนอะไรเข้ามา ให้เรา แลกเปลี่ยนนะครับ ถ้าเห็นว่าคุ้มก็แลกเลย ต่อไป เราไปดูในเรื่อง อะไรต่อดี อ่ะโอเครู้แล้วว่าจะอธิบายเรื่องอะไร เรื่องการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ พี่ก็จะใช้ สิ่งปลูกสร้างที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการผลิตเหรียญของไดโนเสาร์เนี่ยนะ เนี่ยพวกเนี้ย นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมีดียังไงนะครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะผลิตแล้วก็วางได้เลยนะ โอเค แล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เลย อ่า อย่างเช่นอันเนี้ยอ่ะ อันนี้มันไม่เห็นว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เดี๋ยวเรา ขอเปลี่ยนเป็นผลิตของใหม่แล้วกันเนาะ อ่า อันนี้พี่มีอยู่แล้วก็แค่เอามาตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อมันจะต้องใช้เหรียญในการซื้อนะ นี่ตั้งปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมีสัญลักษณ์ได้ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมานะครับ กดไปก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เลย แล้วก็ ลองตั้งอีกอันหนึ่ง มันไม่ต้องเสียเวลาในการก่อสร้าง ตั้งแล้วกดรับ อี เอ็กซ์ พี ได้เลยนะ เดี๋ยวลองตั้งอีกอันหนึ่ง นี่ ตั้งตรง นี้ อ่ะโอเค แล้วกดรับ อี เอ็กซ์ พี ได้เลย แต่อันนี้จะต้องเสียเงินในการซื้อค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าเงินล้นหรือเหลือเฟือเนี่ย ก็แนะนำมาให้สร้างนะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี แบบช่ำๆกันไปเลย เสร็จแล้วก็กดขาย มันก็จะได้เงินไม่เท่าที่เราซื้อมาติดตั้งเนาะ อาจจะต้องเสียเงินไป แต่มันก็ได้เงินในบางส่วนกลับคืนมา แล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนไปวนไปก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปไปดูในเรื่องการหาอาหาร การหาอาหารก็เช่นเดิมเลย ก็กดที่นี่เลย ผลิตอาหารไปตามวงรอบ อันนี้เป็นธรรมดา แล้วส่วนใหญ่ก็พี่ก็จะไปแลกที่ ท่าเรือ นะครับ ก็แล้วแต่ว่ามันจะวนเข้ามา เห็นอันไหนคุ้ม น้องคิดได้เองเลยว่าไหนคุ้มก็แลกกันไปเลย แต่ส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยได้เอาไดโนเสาร์ไปแลกนะ เอาสิ่งปลูกสร้างไปแลก แล้วต่อไป เรื่องเงินเขียวไหม โอเค เรื่องเงินเขียวเลยแล้วกันนะ เงินเขียว เงินเขียวพี่ก็จะไปตีแพ็ค นี่เลย แพ็คเงินเขียวจะเข้ามาทุกวันอังคารนะครับ สำหรับตอนนี้พี่เลเวล เก้าสิบเก้า แล้วนะ ก็จะได้เงินเขียวต่อรอบการตีเนี่ย สองร้อย เงินเขียว มันก็จะไล่ตามเลเวลที่น้อง มีอยู่นะตอนนี้เนาะ เงินเขียวที่จะได้อีกทีก็คือนี่เลย แพ็ครายวันนะ ก็จะได้ของประมาณนี้ แล้วก็ตีภารกิจรายวันเนี่ยก็จะได้เงินเขียวมา ในส่วนของแพ็ครายวันเนี่ยก็จะมีเงินเขียวอยู่ ห้าสิบห้า นะครับ ต่อวันนะที่จะได้ โอเค เงินเขียวก็หาได้จากการตีแพ็คแล้วก็ไปแลกที่ท่าเรือ เช่นเดิมนะครับ ท่าเรือนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะในการฟาร์มทรัพยากรต่างๆ เอ่อ เงินเขียวที่พี่หาอยู่เป็นประจำอีกที่หนึ่งแล้วก็คืออันนี้เลย แพ็ค เจ ดับเบิลยู นะครับ แบบ หมื่น เนี่ยใช้ หมื่น แต้ม เจ ดับเบิลยู ในการสุ่มก็จะได้ตัว Legendary ระดับ สาม แล้วก็ได้เงินเขียวมาต่อการสุ่ม หนึ่ง ใบนะเนี่ย ถ้าโชคดีก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อการเปิด แพ็ค เจ ดับเบิลยู หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็จะได้สุ่มตัวพวก Legendary ระดับ สาม มาด้วย อ่ะ เดี๋ยวว่าแล้วก็เปิดสักซองหนึ่งเลยแล้วกัน เปิดให้ดูว่าจะได้เงินเขียวไหม เอาตั้งหน้าไหนดี ตั้งหน้านี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค อย่าขายหน้านะ ขอเงินเขียวหน่อย มาเงินเขียว โอ้โห เหรียญ อาหาร อ่า ได้เงินเขียวมานะครับ เป็นใบที่สาม แล้วก็ได้เจ้า โอ้โห เสือเขี้ยวดาบมาอย่างบ่อย อื้อหือ เป็นตัวสัตว์โลกล้านปี ตัวหิมะเนาะ ขนาดเปิดโชว์ยังเกลือเลย หกร้อยห้าสิบ แต้ม เจ ดับเบิลยู กลับคืนมานะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไป ต่อไปก็เป็น ดี เอ็น เอ ม่วง อ่า ดี เอ็น เอ ม่วงพอดีมันมีแพ็คบอสเข้ามานะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูที่แพ็คบอสเลยนะครับ ทำครบตามเงื่อนไขก็จะได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมาแบบฉ่ำๆตามนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ ดี เอ็น เอ ม่วงนะ ดี เอ็น เอ ม่วงก็จะหาได้จากการตีแพ็คอะไรต่างๆ ทั่วไป แล้วก็ขอแนะนำระบบ Season Pass นะ น้องๆก็ควรจะทำภารกิจรายวันอะไรต่างๆให้ครบ มันก็จะสะสมแต้ม Season Pass แล้วก็จะได้ของรางวัลตามแนวข้างล่างนะ ถ้าไม่ได้เติม แต่ถ้าเติมก็จะได้ทั้งข้างบนและข้างล่างไปด้วยนะ สำหรับพี่ก็ไม่ได้เติมนะ ได้แต่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการฟาร์มทรัพยากรและแนวทางการเล่นของพี่นะ น้องๆก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้เล่นกับของตัวเองได้นะ พี่ไม่ได้หวงอะไรนะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกม Jurassic World The Game นะครับ โอเค ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ